ไปเงินรางวัลรวมเฮา อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับผม สวัสดีครับวันนี้มาพอกับไอ้ไซมอนนะครับผมวันนี้ก็มาเล่นเกมอาแปะนะวันนี้ก็มากับทุนเท่าไหร่ หกสิบบาทนะครับผมวันนี้มากับทุนหกสิบบาทไปปรับเบ็ดหนึ่งบาทไปตาแรก มา เต็มจอผมสามบาท เล่นเบ็ดหน่อยนะผมเล่นเบ็ดหน่อยเอาใจคนทุนหน่อยครับผม เออ ไปหกบาทกระโพกมา อุ้ย กระโพก อาเขารู้ว่ากระโพกมาดู โอ้กระโพก กระโพกกระโพกว่าเขา กระโพกว่าเขาวะไปต่อ มากับทุนหกสิบบาทนะครับผม หากำไรจักหน่อยนะครับผมมาลินคำคำ มาได้จักบาทนะครับผม ตอนนี้แปดสิบบาทแล้ว อู้กำไรเศร้าบาท ไปซื้อแล้ว เบ็ดหน่อยก็ซื้อเก่านะครับผม บ่าครั้งแล้วบ่าครั้ง มา ดอกแรกโอ้ยสวยรอด ไป รอดวะรอดวะ เอออีกนิดเดียวอุ้ยอีกนิดเดียว เกือบตายเกือบตาย คูณสิบสี่แล้วนะผมสิบสี่เทื่อแล้วสิบสี่เทื่อแล้ว มันตันเลยวะ เอาได้เท่านั้นนะผมเท่าได้เท่านั้น อีกตัวนึงไป มา ตันแล้วนะครับผม อันที่สองอันที่สองอันที่สอง ดำปิดเอ้ยบ่ดำบ่ดำ ไป เออได้อยู่ สิบสี่แล้วนะผมพูดสิบสี่ พูดสิบหกแล้ว เอาพูดเศร้าเลย ว่าหอดคูณเศร้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หนึ่ง เออคูณเศร้า เศร้ามา เออคูณเศร้าตันนะผมตันทั้งสองเลย ไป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  แรงว่ะเออ สองบาทมา เอาทุนมาหกสิบบาทนะครับผมมื่อนี้ย้ำว่าหกสิบบาท ไป อู้ สี่สิบแปดบาท สวยๆ สาวต้องมีกำไรนะผมต้องมีกำไร ซื้อไปหาสิบบาทนะ ไปโอ้ แม่งบ่เขาเลยว่ะเฮ้ย เขาซ้ำบ่สปินซันสปินโอ้ยบ่เขา อีกสิบครั้งนะผมไป ผมมา แม่งเอ้ยบ่เขา แม่งยี่สิบเทื่อเลยเด้อเฮ้ย จะเจ็ดสิบแปดบาทดิบ่ เออ เออ ได้อยู่ สิบแปดบาท โอ้ ไม่เข้าเลยเออสี่สิบแปดบาททั้งสั้นละ อีกแปดบาทมา โอ้ ร้อยหกสิบแล้ว อร่อยหกสิบแล้วนะแล้วมันกระตุกตอนนี้ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่ มาที่หาสิบบาทแล้วหาสิบหกบาทนะครับผมหาสิบหกบาท อาร์ตเงินเท่าร้อยหกสิบแล้วนะผมซื้อมาหาสิบบาท กำไรร้อยสิบบาท มา พอดอกจากจังเลยนะหัวหน้าเออ เอาพวกตรงมาอุ้ย สวย ไหลอยู่ โอ้ อีกตาสุดท้ายมา เออสิบสี่บาทกระโพกมาอุ้ยกระโพกเสียดายแล้ววะ เงินรางวัลรวมห้องก็อยู่ที่ร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับผม แม่งแตกยากแต่ว่าแปะเอาไป เป็นหนึ่งบาทคือเก่า คือไปอีกห้าสิบบาท ตอนนี้น่าจะไม่ได้หมุนตันนะผมมันอาจจะเอาเฮาแล้ว อาจจะเร่งหัวเฮาไว้แล้วเออไปข้างล่างเลย ปั๊บดำโอ้ยเกือบเกือบ เกือบดำครับผมเกือบดำ โอ้ ผมมาไกลเรื่อยๆเว้ย เออไกลไปไกลไป สามเทื่ออีกสามเทื่อ เอออีกสองเทื่อ สองเทื่อ ไป สองเทียครับผมอีกสองเทีย เออ ครับไป แปดคูณเศร้าพ่อเฮาแปดเทียคูณเศร้า หาแรกมา เพิ่ม หกบาท อันบ่หมุนคูณนี่บ่คุ้มครับผมเก็บเอาแปะบ่คุ้มบ่คุ้ม โอ้กระโปง เจอแต่กระโปงครับผมกระโปงกับแตกหลายคือกัน โอ้บ่เขาเลยอีกสองเทีย แมงสี่สิบบาทเออ เอาทุนแล้วนะผมเอาทุนแล้วบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาทุนแล้ว สี่สิบสี่บาท สองครั้งสุดท้ายมา เออ ไอ้แจ็ค เชี่ยอีกสามสิบหกบาทกำไรแล้วครับผมกำไรกระโปงต่อ สวยคิกต่อเออ นั่นตัวนั่นตัวทุนน้อยนะผมทุนน้อยกับไปน้ำเขาได้คือกันนะครับผม ขอแค่ใจถึงขอแค่ใจถึง ขอแค่ใจถึงครับผม ไป เออร้อยสิบบาท มา ร้อยหกสิบบาทนะผมเงินรางวัลรวมเฮา อ่าตัวเอาอยู่เว้ยเบ็ดน้อยนะเบ็ดน้อย สามสามสามนะครับไปต่อเฮา อย่าไปย่านเฮาอย่าไปย่าน ไปสามร้อยสามสิบ ตื้ออีกไปเลยห้าสิบบาท โอ้เอา อันนี้บ่ค่อยมั่นใจปานใดครับผมอันนี้บ่ค่อยมั่นใจกดข้างล่างคือเก่าเฮา โอ้เขาดำ แม่งเอ้ย เอา จังไดดีวะ เอาไปต่อ ห้าสิบบาท ไปต่อไปต่ออย่าไปยันนะผมอย่าไปยัน ไป ดอกแรก เอาเอาดอกเทิงก่อน ลังเลครับผมลังเล อืมสิบ สิบหรือเสี่ยวสิบสิบวะบ่คือบ่คือ ไปห้องไปพร้อมกันไปพร้อมกัน สลับครับผมสลับ เออ เอาแมงคูณเศร้าล่ะใจมันมาแล้วครับผมใจมันมาแล้ว เอ๊บนิดเดียวนิดเดียว เอ๊บ ไป โอ้ คูณสิบหกแล้วนะครับผมคูณสิบหกแล้ว เอาไปอีกยังละสองเทีย เออไป ย่าน ย่านย่านบ่เขาดอก ผมว่ามันคงสิบ่เขาดอกแต่สุดท้ายแล้ว อาจังไหนดีครับผม เริ่มแมงเลยสิบแปดกับสิบแปดวะ ใจมันบอกกล้าแล้วนะผมมันบอกกล้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันเอาตาสุดท้ายนะโอ้ ตายเออได้อยู่ นั่นละ ขอรางวัลก้อนโตนะผมขอรางวัลก้อนโตแล้ว เออเออ รางวัลก้อนโตยี่สิบเจ็ดบาทนะครับผม เออ ไป เออได้อยู่ได้ต่ออยู่ได้ต่ออยู่เจ็ดสิบแล้ว โอ้เก็บเล็กผสมหน่อยก็ยังได้อยู่นะครับผมค่อยๆกินไปค่อยๆกินไปห้อง ทุนหน่อยก็มีโอกาสรวยได้นะครับผม ไป เฮ้ยไว้ ได้บ่วะ เออได้อยู่ ร้อยหกสิบสองเฮ้ย ร้อยหกสิบสองครับผม เชี่ย สิบครั้งครับผมอีกสิบครั้ง อีกสิบเทียอีกสิบเทียครับผม ไป คูณสิบแปดก็เอาวะ ไปเอา เออได้อยู่ ดีกว่าบ่ได้ครับผมดีกว่าบ่ได้ มาหาร้อยแล้ว โอ้ หาร้อยแล้วครับคุณผู้ชม หาร้อยแล้วครับผมหาร้อยแล้ว มาครับทุนหกสิบบาทนะครับผม ปาดวะ เออ มันหอนหกร้อยไป ไปลงมาตกมาบอกยังไง มันได้มันบอกยังไงมันบอกยังไง โอ้ ผมไปยังครับผมผมไปยัง บอกว่าอีก อีกสิบห้าบาทครับผมไปอีกห้าสิบบาทไปอีกห้าสิบบาท เบ็ดหนึ่งบาทนะครับผมเบ็ดหนึ่งบาท เบ็ดหนึ่งบาทแตกขนาดนี้เออ เออหกร้อยแล้ว โอ้ หกสิบได้หกร้อยครับผมหกสิบได้หกร้อย โอ้ขันตัวเบ็ดไลท์กูนี่เนาะ ถ้าใครกูเล่นเบ็ดไลท์กูนี่ ไปเงินรางวัลรวมเรา อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับผม วันนี้มาเอาทำคลิปเอาใจ คนงบน้อยนะครับผมวันนี้ก็จะ แจกเครดิตฟรีคนงบน้อยนะครับผมห้าสิบบาทก็เล่นให้มันได้สัก หกร้อยเจ็ดร้อยนะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็จะไปแล้วสวัสดีครับ